สวัสดีค่ะ อีกคนข้างๆไม่ตอบเลย
โอ๊ยกัดพี่ทำไมเนี่ย โอเคมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Minecraft กันนะคะ
เขินเลยหนู ไม่ตลกไอ้ที่แบบ
กล้าๆหน่อย
เอาหมดอันแรกเลยจะมาสร้างร้านอาหาร ไม่
Easy เอาน่ะ easy
ค่ะนี่หมดแรกใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เล่นไปเลยค่ะ
มา
สร้างร้านอาหารที่ค้างๆตรงนั้นนะ
ยิงเธอ
ถ้าเห็น
ร้องเพลงประกอบหน่อยค่ะ
one two three
ใจ
มัวแล้วค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นไปทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ขึ้นไปทางนั้นค่ะ
เป็นแต่
อย่าทำอะไรกับ NPC นะคะ นี่คือ Jester ค่ะ นั่นน่ะร้านอาหารตรงนั้นน่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่มั่วนั่นน่ะ ชี้ตรงไหนอะตรงนั้นแหละ ยังไม่ได้สร้างเลย
กากมากเลยค่ะหนู
กากเลยนะคะ
เท่าไร
ประตูเดี๋ยวค่อยสร้างค่ะ ยูฉันไม่ได้ถมตรงนั้น
เดี๋ยวพี่ปรับให้มันนั้นเอง
จะขุดกันมาคะ
มันจะได้ง่ายๆเลยค่ะ
มานี่หนูว่าทำไงให้มัน
ห่วยมาก
และก็
มอแล้ว
ก็ยัง
ลงไปอีก ไว้ตรงกับบล็อกอ่ะอันนี้ไว้เลยค่ะ
ยิ่งจะ
วิธีการที่จะไม่ทำให้บล็อก
เท่าไร นอนเพราะ
ไม่เอาพี่ว่ามันยากนะ
ไม่อาจจะลบภาพเธอ
เนี่ยมันจะทำให้แบบ พี่ก็ให้ตรงบล็อก
แม้และถึงแม้วันเวลาผ่าน
ผ่านเพียงไหน
ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะม
เจาะรูกระจกค่ะเจาะรูกระจก
ีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลาง
เจาะรูประตูก่อนก็ได้ค่ะ
ความรู้สึก
หันหน้ามาทางนี้
ดีๆโอ๊
กลับมาได้หรือเปล่า
เอาอะไร
กลับมาหาฉันที่ได้ไหม คนดี
พี่ทำอะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้
มาไปนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สร้างเสร็จเลยดีกว่า มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ครึ่งทางจริงๆอย่างแท้จริงและแน่นอน ตอนนี้ อัดเป็นเวลาเท่าไหร่อะ เวลาเท่าไหร่คะ
ที่จริงคลิปมันนานมากเดี๋ยวเราจะตัดต่อนะคะ
ขอให้ขึ้นต้นได้แล้วเบล
ที่จริงมันประมาณ4 ชั่วโมงแล้วไม่4 ชั่วโมง4 นาทีได้แล้ว ทั้ง2 นาทีตัดต่อไป
10 นาทีได้แล้วจ้ะหนู
เบลคุกเข่ามันขึ้นต้นได้แล้วอ่ะตั้งแต่ตอนแรกเลย เออ เออเดี๋ยวพี่ร้องไปให้ฟังเร็วเร็ว
เพราะ
ต้องพี่สีดาดีกว่า
อะไร
ระหว่างนี้เราก็พูดภาคเฉยๆนะ เราก็ถักเปียให้พี่ ทำทรงผมไม่มา
ไปร้องไห้กับพี่ผ้าเอง
ไม่เข้าใจ ฉันกำลังเข้ารอ
อ่อนวอนจะอย่าไป จะ อ่อนวอนจะเอา
กอดขาเธอเอาไว้
อย่าไป คงไม่มีประโยชน์
อาสีที่มันตัดกัน
หมดใจแต่ถ้าเธอใจยังรัก
เราหน่อยก็ได้นะเราพักไม่ได้ พูดมันก็ได้นะคะ
ความหมาย
ไม่พูดเหรอ พูดเถอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้ว พูดพอๆแบบจ่อไปใกล้ๆเลยอะ เขาไม่อยากพูดเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้พูดโทรเลย
เก็บเป็น secret นะจ๊ะ
Secret Secret ในทางเห็นหน้าใช่ไหม ช่อง มาโยแคสเตอร์เกมเมอร์ทำตามชื่อช่องได้ขนาดยาวมาก ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรก็ได้แต่เธอร้องไปแล้วเบล
ตังไคโลน
เบล
50 บาท
เขาเป็นคนที่เธอ เราติ่งแล้วนะคะเราติ่งยูเปรส
ติ่งยูปริน
เจอใกล้ชิด
แม้ไม่สิ่งกับเพียงแอบมอง
นี่ธงประเทศลาวเปล่าคะ
ขอได้เป็นนะฉันขอไม่
นี่เขาลอกเลียนแบบมาจากอันนั้นนะคะ
ไม่ใช่คนที่เจอใกล้ชิด
แต่เกือบคล้ายๆอ่ะ
แต่ก็ไม่เหมือน
ใครติ่งดูเป็นบ้าง
หนูค่ะ
ไม่แต่ไม่ได้ดูทุกตอน แต่ก็ชอบ
ทุกเม็ด
เธอ
ดูทุกตอนพี่เก็บรายละเอียดทุกเม็ด
ไม่ความสำคัญคือ เท่าไหร่
สิวมันเยอะมาก
ก็ประมา
ถ้าใครทำให้สิวพี่หายได้จากหน้าหนึ่งใบนะหนึ่งเม็ดนะ
ณ ผมพี่ประมาณเนี้ย
เอาไปเลย
คนหนูประมาณนี้ ทุกคนก็ต้องถือ
ใครได้ดูเปรสตอนนี้
เรื่องมันกว้างแค่ไหน
หนาเวีย
มาเล่านิยายกันดีกว่า
ระหว่างที่ทำบ้านเสร็จ
ตอนนี้กำลังแต่งนิยายอยู่นะใกล้เสร็จแล้ว
YouTube ชื่อว่า
ใคร
อะไร
YouTube ไม่มี
ไม่มีแต่จะไม่ค่อยเล่าให้ฟัง
เขาได้ปิดไมค์ไว้แล้วทำไม
ค่อยเล่า
ได้พูดกัน
ชู
แล้วพูดกันทำไมอะ
อัดวิดีโออยู่ พี่เบลไม่อยากพูด secret พูดว่า secret
ไหนไม่ร้องให้เต้นไหนยิงตะภาพ
Secret No
ให้เขาสร้างหลังคาให้เสร็จก่อนก็ได้
เขาเป็นคนที่จะใกล้ชิด
แถบเล่นแถบตรงนี้
แม้มีสิทธิ์เพียงอาจฟัง
ไม่ตกลงจะไปเซเว่นไหม
ไปไงเดี๋ยวก่อน
ขอเป็นกรรมการก็ไม่กินเดี๋ยว ถ่ายวิดีโอให้ <laughs> วันนี้อัดวิดีโอไปกี่3วิดีโอเหรอถ้าจะใช้จริงๆอ่ะ3วิดีโออันนี้เดี๋ยวก็จะลง
มิมี่
YouTube เหมือนกัน ไม่ล้อเล่นนะ จริงๆจังๆ เสียงใครพูดออกไปแล้วก็
มิมี่
ฮะ
ช่องมิมี่มีคนมาซับบ้างหรือยัง
ไม่เพิ่งสร้างเมื่อกี้เองนี่ เพิ่งแป๊บเดียวไม่ถึงนาที
เขาเป็นคน
แล้วคลิปแรกมิมี่ทำอะไร
เธอใกล้
ก็เด็กตูนนั่นไง ตูนนะเด็กไม่ดีประจำวัน แต่ไม่ใช่หนูพูดในคลิปว่าเด็กไม่ดีประจำปี
เด็กแสบประจำปีเด็กไม่ดีประจำวัน
ไม่ใช่ไม่เด็กไม่ดีประจำปีเด็กไม่ดีประจำวัน
ไม่ใช่
เด็กเด็กอะไรนะแบม
เด็กแสบประจำปีเด็กไม่ดีประจำวัน
แต่หนูตั้งชื่อว่าเด็กไม่ดีประจำวัน หนูทำอะไรเนี่ย
เด็กไม่จำประจำปี
ไปคิดคำคมมาหน่อย สรรหาคำคมเหมือนเพื่อนไปหน่อย
เขาบอกว่าเขาจะไม่พูดแต่เขาก็พูดแล้วออกมานิดๆหน่อยๆแฮ่ไม่ต้องบอกอะไรพูดไปเลย
พูดละ พูดละ
หาคำคม คำ
สรรหาคำคมเหมือนเพื่อนพี่ เพื่อนพี่มันคิดได้ทุกวัน อย่างเช่น
เอาเกี่ยวกับอะไรบ้าง
คะแนนไม่เท่ายาเห่าไม่ชอบ
ฮะ ยิงแต่ปากกากันกระดาน
อะไรนะเบล
คะแนนไม่เท่ายาเห่าไม่ชอบ
เบลไฮดีพูดว่าอะไรกับเว็บไซต์นะ อย่าเล่นให้มากอะไรนะ
อย่าแลให้มาเดี๋ยวเลือดในจะเรา
พอหนูพูดว่าไม่อยากเขาพูดแล้วหมูหยุดพูดเลย
เดี๋ยวเลือดในปากจะเต็ม
ไม่น่าเลย
นี่ก็ตัดเอาคำพูดออกดิ
พี่เขาไม่พูดเองพี่เบลไม่อยากพูดเห็นไหมพี่เบลก็พูด มันห้องโถงใช่ไหมนะไม่ใช่ร้านค้า
เขาเป็นคน ห้องโถงยาว8 เมตร
โหพี่เอาจริงๆเอาดีๆห้องโถงมันก็อยู่ในนั้นแล้วนี่เอาห้องโถงก็ได้ เก็บผีไว้ เราเล่น เก็บ
เดี๋ยวพี่จะสร้างร้านค้าที่แบบ
มาเล่น ROV หน่อย
เดี๋ยว
เราไปพวกเล่น ROV ก่อน
อัดเทปเกม RoV เลย
มันแหลกนะ
เมื่อกี้อัดแล้วมันแหลก
แหลกมาก
แหลกได้เท่าไหร่หรอ
อัดโชว์ไก่
โอ้โหอะไรคืออัดโชว์ไก่
โชว์ความไก่ให้ชาวโลกเห็น
โชว์ไก่ให้ลิงดู
ความไก่คืออะไรนะ
อกไก่ ต้องมีคนหมัก
อย่าอกหักต้องมีคนใหม่
แต่ถ้า ไอ อะไรนะเขาชื่อว่าอะไรนะ
พี่ เออ
You Prince ยังไม่ได้ซื้อนิยายเลย
พูดไปเรื่อยๆค่ะ พูดไปเรื่อยเลย จริงๆ พูดไปเถอะไม่เป็นไร
โอ้ โฟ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 
ฟอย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 
อะโฟ อะไรโฟโฟโฟขัดหม้อ
อะไรวะ ฝอยขันว่า
สวยมากค่ะ ห้องโถง มี NPC มาด้วย
บาลาอัม
เดี๋ยวแป๊บ เขาเป็นคนที่ฉัน
เอเข้าไป
ใกล้ชิด
เร็ว ขโมยตังค์เลย
วันนี้เราจะไม่น่าจะมาอัดวิดีโอกินมาม่าเผ็ด แต่หนูไม่กิน สาบานสามนิ้วว่าจะไม่กิน
ทีส้มตำยังกินได้ทำไมนี่ยังกินไม่ได้
ไม่ชอบอ๋อเผ็ดแล้ว
โอ้โหมี่ พี่เอ้ยเผ็ดกว่าอีกวันนั้น
มา
ทำไมอะ
วันนั้นทำไมอะพี่เอ้ยไปลืมแล้ว
คูณสอง
คูณสอง
เผ็ดมากเลยเหรอ
ไม่เผ็ดเลย
เวียกินได้ไม่ถึงห้าคำ
อืม
แล้วเวียต้องนั่งกินคนเดียวให้หมด
เขาเพิ่มเขาเพิ่มซอสหรือว่าอะไรอะ
เพิ่มความเผ็ดอะ
ซอสเหมือนเดิม
ของเท่า
แล้วมันเผ็ดกว่าเดิม
อกไก่แล้วมีคนหมัก
ก็ถ้าเราเอาคนใหม่
แล้วก็มันในนั้นใช่ไหมเถิดปกตินี่มันแบบ มันจะแบบค่อยๆแบบกินสักแป๊บนึงแล้วก็มันถึงจะเผ็ดใช่ไหม แต่นี้ปุ๊บ
อืม
เข้าปากเมื่อไหร่เผ็ดปั๊บเลย
เข้าปากปุ๊บเผ็ดเลย
อย่าปิด
ค่ะ ขอโทษค่ะ อ่ะไม่มีอ่ะใครเล่น ใครเล่น
บาย
ซี